ข้อนะ คราวนี้เนี่ย เราจะพยายามเฉลย 3 ถึง 7 ให้เร็วๆหน่อย ก็คือมันอาจจะไม่เน้นที่การแปลออกทุกคำนะ เพราะว่าถ้าแปลออกทุกคำเนี่ย สอนละเอียดเกินก็ไม่พ้นหน้าหนึ่งพอดีนะ อ่ะคำที่สามเอ้ยข้อที่สาม ข้อที่สามเนี่ย ต้องสังเกตแล้วล่ะ เอาง่ายๆ ข้อหนึ่งเนี่ยทำไมมันตอบ art นะ art แปลว่าศิลปะใช่ปะ study เรียน เรียนศิลปะก็ต้องห้องวิทยาศาสตร์ ใช่ปะมันจะเป็นห้องอื่นได้ยังไงนึกออกไหม มันก็ต้องเลือกจาก choice ที่มีนึกออกนะ ข้อสอง eat food กินอาหาร กินอาหาร อะไรกินอาหารที่สุดนะ ก็ต้อง cafeteria โรงอาหาร คราวนี้ข้อสามไม่สอนทุกคำเนาะ เอาคำที่ควรรู้ดีกว่า คำที่ควรรู้อยู่แล้วคือคำนี้ วิเคราะห์โจทย์ คำนี้แปลว่าอะไร อ่านว่าอะไร English English ก็แปลว่าวิชาภาษาอังกฤษ แล้วอันไหนที่มันดูแบบเหมาะจะเหมาะต้องเลือกตอบข้อไหนแปลออกหนึ่งคำ วิชาภาษาอังกฤษ ตอบอะไรอ่ะ ก็ต้องตอบข้อ1 ถึง 10เลือกมาข้อหนึ่ง วิชาภาษาอังกฤษ ตอบข้อ9ได้ไหมแลบวิทยาศาสตร์ได้ไหม ก็ไม่ควรตอบใช่ปะเพราะข้อ10ก็คือแลบทางภาษา ข้อ3จึงตอบข้อ 10 language lab language laboratory ก็คือ language lab นั่นแหละตอบสั้นๆ ข้อ4ข้อ4คำไหนควรได้ คำนี้ คำนี้ได้ไหมอ่ะครูจิ้มให้คำสองคำที่ควรได้ คือคำนี้ กับคำนี้ ต้องมีตัวไหนที่ได้ ตัวนี้รู้ความหมายเปล่า และอ่านว่ายังไง คำนี้อ่านว่า read read แปลว่า อ่าน คำต่อมา books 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 แปลว่าหนังสือใช่ป่ะ อันไหนมันดูเป็นหนังสือสุดนะ หนูว่า ห้องวิทยาศาสตร์ก็ไม่ใช่ ห้องดนตรีก็ไม่ใช่ คำไหนแปลว่า ห้องสมุดก็คือข้อ6 6 library แล้วก็ข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เนี่ย ไอ้คำว่า you อย่างเงี้ย เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเอาอย่างข้อที่ 5 นะครูบอกเลย หนู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สามเจ็ดตัวเนี้ย รู้ไปก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าคำสำคัญมันอยู่ที่คำที่ 8 หนู สะกดก็คือ S I C K แล้วสรุป S I C K อ่านว่าอะไร อ่านว่า sick sick จดเพิ่มเติม จดเพิ่มเติม เดี๋ยวกำหนดกรอบมา เขียนเป็นข้อที่ 8 คำว่า sick เนี่ย แปลว่าอะไร S I C K เนี่ย sick ถ้าเป็นหมอก ถ้าครูถามตอนอะไรอะตอนที่พวกเรายุทธนคนนี้ใช่ป่ะเราจะบอกว่า six แปลว่าหกแต่ six ที่แปลว่าหกเนี่ย มันคือ S I C K S I X ไง S I X six หกส่วนตัวนี้เนี่ย S I C K sick แปลว่าป่วย I'm sick แปลว่าฉันป่วย แล้วมันต่างกันตรงไหน sick ตัวนี้มันสะกดโดย S ซอโซ่ I สระอิ C คอควาย C K ตัว C K เนี่ย มองให้เหมือนเป็นตัว C ตัวเดียวก็คือ sick C K มองให้เหมือนตัวเดียวคือตัวคอควาย แล้วก็ตัวนี้เหมือนกัน S สระ S ซอโซ่ I สระอิ X คือกอไก่ซอโซ่ six แปลว่าหกจดลงไปนะ หยุดหน้าจอแล้วจด ตัวนี้ไปด้วยสองตัวนี้ พอเจอ sick ที่แปลว่าป่วยเนี่ย เลือกเอาดิ อันไหนที่ดูเกี่ยวข้องกับความเจ็บป่วยที่สุด ซึ่งก็ต้องเป็นห้องพยาบาลใช่ปะ nurse room ห้องของพยาบาล ก็คือห้องพยาบาลนั่นเองตอบข้อ 3 แล้วก็ข้อ 6 ข้อ 6 คำชัดเจนสอนไปแล้วคำนี้รู้จักหนึ่งคำ จริงๆมันสองอ่ะ ตรงนี้ก็รู้ความหมายไปแล้ว student นักเรียน แต่คำนี้ไม่ช่วย like like กดไลค์ก็คือชอบใช่ป่ะ นักเรียนชอบ to เพื่อที่จะเล่นใน เห็นไหม สิ่งที่สอนมันวนมา นักเรียนชอบที่จะเล่นในไหนอ่ะ จริงๆอ่ะ ข้อ 6 เนี่ย แปลออกให้คือต้องแปลคำนี้ให้ออกใช่ไหม play อะไรเกี่ยวกับการละเล่น คำซ้ำมีด้วยซ้ำก็คือข้อ 2 playground playground แปลว่าสนามเด็กเล่น ข้อที่สุดท้าย ข้อ 7 คำนี้อ่านว่า music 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 บอกไปแล้วหรือเปล่า music ก็ต้องห้องดนตรีตอบข้อ 8 music room นั่นเอง ขอเฉลยรวบนะ เพราะว่าเราค้างหน้าหนึ่งมานานและ4คลิปแล้ว เอ้ย 5 คลิปแล้วนะ ก็ฝึกอ่านมาด้วยนะ คราวนี้เมื่อดูแบบฝึกหัดหน้า 2 หน้า 3 สังเกตดิ ขยายให้นิดนึงก็ได้ ดูหน้า 2 หน้า 3 หน้า 2 หน้า 3 เนี่ย หน้าตาตรงเนี้ยมันคือตารางสอนใช่ป่ะ day one time เวลา เวลากี่โมง ตั้งแต่ 8:30 จนถึง 3:30 คราวนี้สังเกตดิ นี่คือวันจันทร์ วันจันทร์มีวิชาอะไรบ้าง แต่ละวันก็เรียนวิชาไม่ซ้ำกัน ตรงนี้น่าสนใจตรงนี้น่าสนใจ แล้วก็พอแบบฝึกหัดหน้า 3แบบฝึกหัดหน้า 3 เนี่ย ก็ดูนะ ไอ้ข้อ 1 ข้อ 8 เนี่ย ก็เป็นชื่อวิชาเหมือนกัน ก็เป็นชื่อวิชา 1 ถึง 8 ดังนั้นเนี่ยถามว่าชื่อวิชาสำคัญจำเป็นต้องรู้ไหมคำตอบก็คือต้องรู้อะนะ ดังนั้นก็สำหรับเวลาที่เหลือของคลิปนี้เนี่ย เราจะมาเจาะว่าแต่ละวิชาเนี่ยอ่านว่าอะไร ซึ่งครูก็พาย้อนมาหนังสือป.3 เลย หนังสือป.3 ตรงนี้ พามาทำไมหนังสือป.3 เรียนป.5 นะ อ๋อ ก็เพราะว่าบทที่ 2 ของหนังสือป.3 เนี่ย เราเคยเรียนเกี่ยวกับชื่อวิชาต่างๆไปแล้ว ลงหม้อกันหรือยัง ซึ่ง อ่ะ <coughs> ซึ่งคลิปเกี่ยวกับการอ่านชื่อวิชาต่างๆ ก็เดี๋ยวครูจะแปะคลิปที่เรียนป.3 เอาไว้ให้ว่าแต่ละวิชาเนี่ยอ่านว่าอะไรแปลว่าอะไรเดี๋ยวครูแปะไว้ให้